สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ Pick A Deck วันนี้นะคะ หัวข้อขำขำกรุบกริบกรุบกริบมากๆนะคะ ก็คือ ดูซิว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้หลักทรัพย์หรือเงินก้อนไหม คุณมีเกณฑ์ที่จะได้หลักทรัพย์หรือเงินก้อนไหม วันที่พี่ทำคลิปคือวันที่ 15 นะคะ วันที่ 15 สิงหาคมเรามาดูกันค่ะว่า ดวงเราเนี่ยนะ มีเกณฑ์ที่จะได้หลักทรัพย์หรือเงินก้อนภายในช่วง 3-6 เดือนนี้หรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ ใครอยากเป็นเศรษฐีชั้นละสี่ชั้นละสี่ อะไรแบบนี้ เอาไปดูกันกรุบกริบกรุบกริบค่ะ มีไพ่มาให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 ค่ะ 1 2 3 ค่ะ สามารถกด pause นะคะ แล้วก็เลือกกันได้เลยนะคะ โอเค พี่เชื่อว่าน่าจะเลือกกันได้แล้ว เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันกับไพ่กองที่ 1 กันนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมสนุกค่ะ <laughs> เข้ามารับชมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เราจะไปเปิดวาร์ปกันเลย เพราะพี่เมย์จะใช้ไพ่เยอะนิดนึงนะคะ มาค่ะ เปิดวาร์ปกันมาแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ จากหน้าไพ่ก่อนที่เราจะไปอ่านในเกณฑ์ของหลักทรัพย์หรือว่าเงินก้อนนะว่าเรามีเกณฑ์ที่จะได้ไหมในช่วง 3-6 เดือนนี้ พี่มีความรู้สึกว่าคนที่ได้เลือกกองนี้คุณมีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในตัวตนของคุณเลยอะ เหมือนอารมณ์ประมาณว่ามีความรักเมื่อไหร่ มีความรักทีไรนะคะ คุณก็จะมีความรู้สึกว่าทำไมเราต้องเข้าไปเป็น รักซ้อน ถ้าเราไม่ซ้อนเขา เขาก็มาซ้อนเรา คู่ของเราเป็นของกลางของคนอื่น อะไรแบบนี้นะคะ อยู่ในสถานะความสัมพันธ์นั้นเหมือนเขาจะรักเรานะ เหมือนเขาจะโอเคกับเรานะ แต่เขาก็รักคนอื่นด้วย จากหน้าไพ่ที่เห็น คุณได้รับการ support เป็นอย่างดีนะ จากทางเจ้านายฝั่งผู้ชายหรือทางคุณพ่อได้ แต่ทางคุณแม่เนี่ยไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่ มันมีประเด็นมีปัญหา หรือถ้าไม่งั้นเนี่ยอาจจะแบบ คนที่เลือกหน้าไพ่เนี่ยคุณแม่อาจจะอยู่ห่างกับเราไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ แต่ในตัวตนของเจ้าชะตาที่เกิดขึ้นเป็นคนมีโรคประจำตัว แล้วก็เป็นคนที่อาจจะเคยผ่าน ความผิดหวังความเสียใจในชีวิตมาได้ด้วยจากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา คุณถูกหักหลังนะ เธอผ่านจุดที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเสียชื่อเสียงในจุดตรงนี้มาแล้วด้วยค่ะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่ จะมีลูกยากสำหรับคนที่เลือกไพ่ตรงนี้นะ คราวนี้เสร็จเนี่ยเรามาถาม กันในเรื่องของ ดวงที่เกี่ยวกับ เงินก้อน ในช่วงเงินที่เกี่ยวกับเงินก้อนเนี่ยนะ ขอบอกเลยว่าตัวคุณเองอะ อาจจะไม่ได้เป็นคนที่มี ได้โชคลาภหรือเงินก้อนอะไรแบบนั้น แต่ว่าจะเป็นคนที่เรียกว่า มีเงินไว้สำหรับเที่ยวเสมอๆ เงินก้อนของคุณนะมันไปกับการเที่ยวซะเยอะ นะคะ เพราะฉะนั้นในวิธีการแก้เกม ในเมื่อคุณจะต้อง เสียเงินไปกับการเที่ยว เสียเงินไปกับการเดินทาง เสียเงินไปกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เปลี่ยนไหม ทำให้ตัวเองได้เงินจากการเที่ยวซะนะคะ เหมือนอย่างที่เห็นหลายๆหลายๆท่านนะคะ ทำช่อง YouTube ทำ TikTok เป็นยูทูบเบอร์ เป็น TikToker ก็ได้นะ ในเชิงที่มันเป็น Travel Blogger อะนึกออกใช่ไหม พาเที่ยว พากินไปรีวิวสถานที่ต่างๆ ไปรีวิวสถานที่เที่ยว ไปรีวิวสถานที่กินนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากอย่างนั้นได้ ในเมื่อมันจะต้องเสียเงินกับเงินก้อน ก็แทนที่จะเอาเงินก้อนไปเสียกับการเที่ยวก็ให้ได้เงินก้อนจากการเที่ยวนั้นซะ เที่ยวอย่างไรให้ได้เงิน ให้ทำแบบนี้นะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้จะสามารถสร้างรายได้จากอะไรแบบนี้ได้มากกว่า การที่จะได้แบบโชคลาภ คุณจะได้ดีในสถานที่ที่เป็นการทำงานที่เรียกว่า มีความขยัน มีการเดินทาง คุณจะสร้างตรงนั้นได้ถึงคุณจะมีจุดบอดในเรื่องอื่นๆ ส่วนหนึ่งคนที่เลือกไพ่กองนี้เป็นคนที่เรียกว่าไงอะ ทำเพื่อคนอื่นมากกว่าตัวเองด้วยนะ หาอะไรที่ enjoy ให้กับตัวเอง คุณถึงมีความรู้สึกอยู่บ้านแล้วมันป่วยไง อยู่บ้านแล้วมันไม่แฮปปี้ อยู่บ้านแล้วมันไม่มีความสุข ฟีลประมาณนั้น นะคะ พี่เมย์เอาใจช่วยเป็นกำลังใจให้ เพราะโดยพื้นฐานเนี่ยจริงๆในบางท่านเนี่ยพอขึ้นดวงแบบนี้ย้ายสถานที่อยู่ย้ายไปต่างจังหวัดย้ายไปต่างแดนจากไพ่ที่เห็นนะ มีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าได้ นะคะ หลีกหนีจากสภาวะเดิมลองดู นะ เพราะฉะนั้นกองนี้ ไม่ได้มาจากโชคลาภแต่คุณจะสามารถมีเงินก้อนได้นะคะ จากการที่คุณพลิกอาชีพพลิกไลฟ์สไตล์ตัวเอง เอาไลฟ์สไตล์ตัวเองที่มันเคยหมดไปกับการปลดปล่อยหมดไปกับการที่พาตัวเองให้มันพ้นจากความทุกข์ไปหรืออะไรประมาณนี้ไปเป็นการ make money เข้ากระเป๋าตัวเอง คุณก็จะได้ แล้วพลังงานมันจะเปลี่ยนลองดูนะคะ โอเคจบไปแล้วกองที่1เดี๋ยวเราไปต่อกันกับไพ่กองที่2กันนะคะ มาค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2กันนะคะ เดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันนะคะ ว่าคุณมีเกณฑ์นะคะที่จะได้หลักทรัพย์หรือเงินก้อนนั้นๆไหมนะคะ มาค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2เนี่ยโอเค เบื้องต้นตัวคุณเองนะเป็นคนที่ พร้อมที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตเสมอ นะคะ แล้วตัวคุณก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มงานอะไรใหม่ๆ มีความใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณน่ะ จากที่เห็นนะ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่พี่มีความรู้สึกบางท่านที่อยู่ตรงเนี้ย คุณน่ะกำลังจะประสบความสำเร็จในเรื่องบางเรื่องแล้วนะคะ แต่มันเป็นลักษณะเหมือนว่ายังไง เพราะคุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องนั้นน่ะ คุณถอดใจออกมาก่อน คุณนึกออกไหม คุณถอดใจออกมาก่อน คุณไม่สู้ต่อ คุณไม่ไปต่อ มาเลยทำให้คุณเสียโอกาสในบางเรื่อง แล้วก็เหมือนเป็นภาพจำว่าฉันไม่ประสบความสำเร็จอะไรแบบเนี้ย คนที่เลือกไพ่กองนี้มีประเด็นกับคุณพ่อนะคะ หรือว่ามีประเด็นกับ เขาเรียกว่าไงอะ เจ้านายหรือว่าฝั่งคุณพ่อไม่ค่อยสนับสนุนสักเท่าไหร่ คุณมักจะต้องอยู่กับคุณแม่นะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมา แต่ในวันนี้พี่มีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณเบื่อบ้านมากๆเลย คุณเบื่อบ้าน คุณเบื่องานที่ทำอยู่ อยากจะหลีกหนีไป อยากจะเท อยากจะทิ้ง อยากจะปล่อย เพราะคุณเหนื่อยกับมันมามากแล้วอะนะคะ กองเนี้ย พี่มองว่าคุณเคยถูกเพื่อนแทงข้างหลังด้วยนะ สหัชชะพยายะไพ่ขึ้นไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าใจเย็น คุณมีเกณฑ์ที่ได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ คุณมีโอกาสที่จะมีหุ้นส่วนใหม่ รวมไปถึงการมีคู่ด้วยนะคะ มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วอันเนี้ยโอเค คุณอาจจะอย่างที่เห็นเงินก้อนอาจจะไม่ได้ แต่ว่าคุณจะมีเกณฑ์ที่ได้เงินที่ไม่สม่ำเสมอไหลเข้ามาเรื่อยๆ นะคะ ไพ่ไม่ดีอยู่ในเกณฑ์ทนัง แต่ว่าในตรงเกณฑ์ของที่เป็นกระดุมพระเนี่ยได้ไพ่ที่ดีเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคนที่อายุน้อยกว่าคุณน่ะเป็นคนที่มา support คุณ อันนี้จะเห็นได้ชัดในคนที่ไม่ได้ทำงานประจำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แนะนำนะคะว่าลองหาอะไรทำที่มันเป็น target ที่มันโดนใจสำหรับคนกลุ่มนี้ อาจจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นหรือกลุ่มเด็กนะคะ ของอาจจะไม่ได้ราคาแพงนะคะ เป็นของที่ขายแล้วรู้สึก mass ได้ คนซื้อเยอะได้ แล้วแบบอาจจะ3ชิ้น100หรือเป็นของที่ซื้อง่ายแล้ว สามารถสะดวกสำหรับคนวัยนี้อาจจะเป็นขนมก็ได้นะ หรืออาจจะเป็นเครื่องเขียน อาจจะอะไรน่ารักน่ารักอะไรแนวเนี้ย จะไปขายคนกลุ่มนี้ได้ แต่กองเนี้ยเป็นกองที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆค่ะ ว่าถ้าตัวคุณเองได้โยกย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ มันดี ดีแบบดีเลยอะถ้าคุณปกติคุณเป็นคนกระเป๋าเงินรั่วนะ เงินเข้ามาแล้วคุณก็ต้องหายไป เงินเข้ามาแล้วก็ต้องหายไปอะ ถ้าคุณได้มีโอกาสโยกย้ายนะ ไปอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศนะ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนเลย จริงๆ คุณจะดีขึ้น อย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นกองเนี้ยจะไม่ใช่กองที่ได้เงินก้อนเหมือนกัน แต่จะเป็นกองที่สามารถมีรายได้เข้ามาได้เรื่อยๆ มีรายได้เข้ามาได้เรื่อยๆ และจากคนที่อายุน้อยกว่า เป็นลักษณะเหมือนเก็บเบี้ยผสม ไปเรื่อยๆ นะคะ เอาใจช่วย เพราะฉะนั้นแล้วสู้กันต่อไป เดี๋ยว EP หน้าพี่จะมาทำอีก เพื่อเป็นกำลังใจให้ทุกคน แต่อันเนี้ยหน้าไพ่สามารถอยู่ในช่วง 3-6 เดือนได้ ใครแรนดอมมาเจอก็ดูแล้วกัน นะคะ ประมาณนี้ค่ะ โอเค เนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่พี่มีความรู้สึกอย่างหนึ่งนะ คนกองเนี้ย ถ้าคุณเลือกซื้อที่อยู่แบบเป็นหลักเป็นแหล่งและอยู่แบบที่นั่นถาวรน่ะ คุณเลือกที่จะเหมือนแบบโอเคอาจจะมีบ้านสักที่หนึ่งใช่ป่ะ แต่ว่าในที่พักของคุณน่ะ ถ้าเป็นไปได้คุณอยากจะท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ คุณอยากจะท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ หรือถ้าคุณจะมีหลักทรัพย์ มีที่พักอะ ที่นั่นต้องเป็นที่ที่ทำให้คุณมีความรู้สึกว่า ฉันอยู่ตรงนั้นเหมือนฉันได้เที่ยว สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้นะ อาจจะเป็นโซนแบบรีสอร์ท อาจจะเป็นโซนพื้นที่ต่างจังหวัด หรือพื้นที่ที่วิวดีๆ อากาศดีๆ เหมือนได้พักผ่อนอะ ถ้าคุณจะมีนะ คุณจะไปมีอยู่แถวนั้นอะ ประมาณนี้แหละค่ะ คร่าวๆนะจ๊ะ โอเค จบไปแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่2 เราไปลุ้นกันต่อ <laughs> สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3กันนะคะ ไปค่ะ ไปเริ่มกันกับคนที่เลือกไพ่กองที่3 เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้หลักทรัพย์ หรือเงินก้อนไหม เนื่องจากวันนี้เป็นวันที่ 15 ที่พี่ทำคลิปแล้วพรุ่งนี้แล้ว วันแห่งความหวังของเรานะคะ ดูซิว่าเราจะมีเกณฑ์ไหม ดูกันขำๆกรุบๆเลยทุกคน อ่ะ เดี๋ยวไปเปิดวาร์ปกันค่ะ อ่ะ มาดูกันนะคะ จากหน้าไพ่ที่ขึ้นมาสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ อันนี้บอกเลยนะ พื้นฐานตัวคุณเป็นคนที่มีชีวิตค่อนข้างดีนะคะ ส่วนใหญ่นะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ เรียกว่าอยู่ในโหมดแบบ ที่บ้านมีธุรกิจ ที่บ้านมีธุรกิจนะ หรือถ้าไม่อย่างนั้นคุณอาจจะเป็นคนใช้บ้านในการทำธุรกิจนะคะ บ้านกับที่ทำงานเป็นที่เดียวกันได้ เป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะตัวนะคะ เป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะตัว คุณน่ะเป็นคนที่มีเกณฑ์ได้เงินก้อน พี่พูดเลย แล้วในช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณจะ ใน 3-6 เดือนนี้นะ คนที่เลือกไพ่กองนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนจากรายได้จากงานที่คุณทำหรือโชคลาภนะ ในส่วนของรายได้กระปิดกระปอยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ นะ แต่ในเกณฑ์ของรายได้ในเรื่องโชคลาภเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ แล้วคนที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ยมีเกณฑ์ได้คู่หน้าตาดีด้วยนะคะ มีเกณฑ์ได้คู่หน้าตาดีด้วย มีเกณฑ์ได้เดินทางในช่วงระยะเวลาใกล้นี้ด้วยนะคะ งานของคุณนะคะ เป็นงานที่เรียกว่าอยู่ในโหมดของการให้คำปรึกษา เป็นที่ปรึกษาหรือโหมดของการให้ความรู้ได้ หรือแม้แต่เป็นงานที่ต้องใช้ความรู้ความชำนาญจำเพาะเจาะจง ซึ่งคุณก็สามารถทำได้ดีและมาถูกทางเลยทีเดียวนะ โอกาสที่จะได้หลักทรัพย์เป็นก้อน แอบดู แป๊บ มีเกณฑ์ที่จะได้หลักทรัพย์เป็นก้อน หลักทรัพย์เป็นก้อนแปลกไหมเงินก้อนนะคะ ในส่วนของหลักทรัพย์ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ที่คุณเพ่งเล็งไว้ด้วยกองนี้ค่อนข้างชัดเจนเนื้อหาค่อนข้างดี นะ เจ้าชะตาเป็นคนที่เรียกว่า อยู่ในโหมดที่ชีวิตค่อนข้างเลือกได้นะ กองนี้ จากที่เห็นเพราะฉะนั้นอ่านใน meaning สำคัญของตัวเราอย่างที่บอกนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่ได้หลักทรัพย์เป็นของตัวเองและได้เงินก้อนไหม มี พี่มีความรู้สึกว่าแม้แต่ในโหมดของครอบครัว ถึงคุณจะอยู่ในโหมดที่ครอบครัวให้การ support ได้ดีนะ แต่ตัวคุณเองเป็นคนที่รักการแข่งขัน แล้วก็เป็นคนที่มีพื้นที่ส่วนตัว ต่อให้แบบ ครอบครัวมีการ support อะไรยังไง คุณจะไม่ค่อยเข้าไปยุ่งกับคนในครอบครัวสักเท่าไหร่ คุณมีความรู้สึกว่า ไม่ใช่ว่าไม่ใช่พื้นที่ปลอดภัยนะ แต่คุณเป็นคนที่มีแนวคิดเป็นของตนเอง มีสไตล์การใช้ชีวิตเป็นของตัวเองที่อาจจะไม่ค่อย joy กับใครสักเท่าไหร่ นะคะจะสนิทกับแม่ จะสนิทกับผู้หญิงมากกว่าสนิทกับคุณพ่ออะไรเงี้ย ในระยะเวลานี้ถ้าคุณพ่อป่วยอยู่หรืออะไรแบบเนี้ยก็ ยังคงต้อง รักษาอยู่ยังคงต้องไปต่อ แต่อยากให้ลองเปลี่ยนหมอดูนะ บางทีอาจจะดีขึ้น ถ้าอยู่กับคนนี้มานานแล้ว แล้วมันไม่ดีขึ้นน่ะนะคะ ลองเปลี่ยนดู เพราะด้านอื่นๆของคุณในช่วง 3 เดือน 6 เดือนนี้ค่อนข้างดี ถ้าใครเป็นสายเสี่ยงโชคก็แบบเอาซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย เอาซะหน่อย แต่ว่าเรียกว่าไงอ่ะ คุณมักจะได้เลขในแบบที่คุณไม่ได้ตั้งใจ เพราะคนที่เลือกไพ่กองนี้เป็นคนได้เงินก้อนอยู่แล้ว เงินก้อนในที่นี้บางทีมันก็มาจากเงินเดือน ไม่ได้มีงานประจำพิเศษ หรือถ้าคุณทำฟรีแลนซ์น่ะ อันนี้ให้สบายใจได้เลยว่างานของคุณน่ะ มันจะเป็นงานที่แบบโอเค เขาจะไม่ได้เบี้ยวนะ แล้วก็ถ้ามันเป็นงานที่มีการตกลงไว้แล้ว แล้วมันไม่ได้มีการแบ่งงวดจ่ายแบบกระปิดกระปอยอ่ะ อันเนี้ยเหมือนถ้าทำเสร็จแล้วได้มาเป็นก้อนเลยจบกันอย่างเงี้ยมันได้ แต่ถ้ากระปิดกระปอยเนี่ย มีเกณฑ์ postpone มีเกณฑ์เลื่อน มีเกณฑ์ช้า ให้ลองปรับวิธีดูแล้วกันนะคะ ประมาณนี้แหละนะ จริงๆอยากจะทำเป็น daily clip ทุกวันเลยอะสนุกสนุก enjoy enjoy กัน แล้วเรามาดูกันว่า วันต่อๆไปพี่เมย์จะทำคลิปอะไรนะคะ แวะมาดูกัน แวะมาเล่นกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ subscribe like comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ